on นะเขาก็จะกระพริบ จากนั้นถ้าปกติมันจะ automatic ความร้อนเนี่ยครับวิ่งขึ้นมาถึงประมาณ 300 องศา ให้เราใช้งาน ไม่ถึง 10 วิครับ นี่คือ นับเลยนะครับ 1 2 หลังจากที่เป็น 380 แล้วนะ 3 4 5 6 7 8 9 10 ร้อนแล้วนะครับเนี่ยละลายแล้วนะครับเนี่ย อย่าไปจับเล่นเด็ดขาดนะครับ ร้อนมากนะครับ เหมือนหัวแร้งที่เป็นหัวแร้งสายปกตินี่แหละ นะครับ ถ้าสมมติมันละลายช้าไปเราก็กดบวกได้ครับเนี่ย ถึง 450 ครับผมลองดูนะ เขาเคลมไว้ 450เห็นไหม สุดละ เขาก็จะวิ่งไปเห็นไหมครับ ตอนแรกมันอยู่ 380นะมันก็จะวิ่งไป 450 พอมันได้ set point แล้วมันก็จะค้างนะครับ ผมก็มองว่ามันร้อนไปนะครับ ละลายเร็วไป อยู่ประมาณสัก 390 แล้วกันไว้รีวิว ทีนี้เขาก็จะสวิตช์ไป เป็นแบตเตอรี่ให้เราเห็นว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะเห็นไหม นี่ทำงานอยู่นะ องศาคำว่าองศาจะกระพริบนะครับเห็นไหมก็จะวิ่งอย่างเงี้ยครับวิ่งขึ้นวิ่งลงตามที่เรา set point ไว้ จากนั้น เวลาเราใช้งานนะครับ เราบัดกรีความร้อนก็จะตกมันก็จะปรับขึ้นมาให้ตามที่เราต้องการ ทีนี้พอเราไม่ใช้งาน นะพอเราไม่ใช้งานคลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะใช้คลิปตัวนี้แหละครับ เวลาลูกค้าหรือพี่น้องเราที่สั่งซื้อไปเนี่ยสั่งเองนะครับ ผมไม่ได้สั่งให้นะ กดตามลิงก์เนี่ยย้ำอีกรอบนึงครับ กดตามลิงก์ในโพสต์เลย โพสต์อยู่ด้านบนวิดีโอเนี่ยครับเป็นลิงก์เนี่ย ไม่ใช่ลิงก์หลอกลวงนะครับ เป็นลิงก์ในการซื้อผ่านช่องทางออนไลน์นะ เราจะได้ใส่โค้ดใส่อะไรเป็นส่วนลดไปนะครับ นะหรือจะผ่อนหรือจะอะไรไปก็แล้วแต่นะครับ ราคา100 กว่าบาทนะครับ ตัวเนี้ยผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพอดไว้นะครับ มันจะมีโหมดหนึ่งที่เราไม่ใช้งาน สมมติเราไม่ได้ใช้งานแบบนี้ นี่เราไม่ได้ใช้งาน เราพักไว้ เขาก็จะเข้า safe mode ของเขา พูดง่ายคือ เขา set point ไว้ เรา set point ไว้ 390 แต่มันไม่มีการใช้งานถูกไหมครับ มันก็จะกินแบตเตอรี่ไปเรื่อยๆ แบตเตอรี่ ชาร์จ 100 เนี่ยอยู่ประมาณสัก 30 นาทีได้นะครับ เนี่ย 390 ถึง 480 ไอ้ 450 นะครับ มันก็จะลดลงเร็ว จากนั้นเขาก็จะเข้าเนี่ยครับ เข้าคำว่า off นะ เดี๋ยวดูนะผมให้มันเข้าให้ดู ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ นี่ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานสักพักหนึ่งนะครับนะ เขาจะขึ้น sleep mode หรือ off นั่นเองนะครับ นี่เขาก็จะพัก แต่ถ้าเราแบบ คือพูดง่ายๆกันลืมนะครับ มันเป็นความร้อนนะ มันก็มี safety ของมันอยู่